ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวแหลมพารวยครับ จะพาพี่น้องนะครับเนาะ ครับ มาติดตามครับผม ครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวของบ่าวแหลม ครับ ฝากให้พี่น้อง FC ครับผม ครับ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามากันแล้วนะครับเนาะ ครับ ฝากกดติดตามครับผม ให้กับทั้งช่องเอาไว้เด้อพี่น้อง ครับ เป็นโอกาสนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดต้องการเข้ากลุ่ม VIP ครับผม ครับ ตอนนี้ยังบ่ทันเต็มครับผม ครับ รีบกันเลยครับพี่น้อง ครับ ครับ สำหรับครับผมตัวเลขนะครับเนาะ เลขวิ่งครับผม ครับ สูตรนี้นี่ครับผม ยังบ่ทันหลุดเด้อพี่น้อง ครับ สูตรนี้ยังบ่ทันหลุดครับ พี่น้องจะได้มองออกเลยว่าครับ เลขวิ่งสูตรนี้เก่ง บ่ทันหลุด เพียงตัวเดียวครับพี่น้องครับ เพียงตัวเดียวครับ ดังนั้นเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าพี่น้อง FC ครับผม ครับ ที่ติดตามรับชมกันอยู่แล้วครับ เบิ่งตัวเลขแนวทางบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องจะรู้ว่าครับ ในสูตรเต็มของบ่าวแหลมครับผม วิ่งตัวใดครับ ดังนั้นครับ ลองพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ กับเลขวิ่งครับผม ครับ ถ้าสูตรเต็มบ่าวแหลม บ่าวแหลมก็บอกพี่น้องแล้วว่า ในตัวเลขที่ฟันลงไปครับ 6 กับ 7 ครับพี่น้อง บ่าวแหลมเลือกฟัน 6 ครับ แต่ว่าเลขมี 6 กับ 7 ที่มีโอกาสจะมาได้เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้คือตัวเลขเนาะครับเนาะ เป็นเพียงแนวทางฝากพี่น้องเอาไว้ครับ อย่าปักใจว่ามันจะมาเนาะครับเนาะ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องครับ บ่มีอาจารย์ บ่มีสูตรใดที่เดินดีตลอดเนาะครับเนาะ ครับ แต่ละสูตรครับผมก็จะมีเข้าแล้วก็มีหลุด ดังนั้นครับผมครับ นี่คือสิ่งที่บ่าวแหลมเป็นห่วงพี่น้อง FC ครับผม ครับ ผู้ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับผม ผลงานเนาะครับเนาะ ของบ่าวแหลมครับผม ครับ สำหรับส่วนตัวครับ บ่าวแหลมครับผม ตามคำนวณอยู่เนาะครับเนาะ ครับ อาจารย์นักคำนวณแทบทุกท่านครับผม การันตีได้เลยว่าท้องอืด เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะครับเนาะ ต้องปลีกเวลาช่วงเช้าๆ ครับ คือตื่นแต่เช้าครับ จั่งส่วนตัวบ่าวแหลมจะลุกตั้งแต่ตี 4 ครับ ลงเลขครับผม ครับ แต่เช้าเลยก็คือครับผม กะเสียดายเนาะครับเนาะครับ คือแต่ละมื้อนี่เลขบ่คือกัน แต่คำนวณนี่เข้าครับผม คำนวณนี่เข้าเลยแหละครับ จั่งช่วงเช้าครับผม ครับ เลขที่บ่าวแหลมครับ ลงให้พี่น้องตั้งแต่ตี 4 มีตัวใดแน่เนาะครับเนาะ ก็จะมีลาวประตูชัยครับผม ครับ ฟัน 5 ตัวเดียวครับ ตามสูตรเลขตัวเดียวนะครับนะ ครับ เข้าครับพี่น้องครับ ลาวสันติภาพครับผม ฟัน 0 ตัวเดียวครับผม เข้าครับผม ครับ ประชาชนลาวฟัน 3 ตัวเดียว เลขออก 37 เนาะพี่น้อง เข้าครับผม ซึ่งอีกสูตรหนึ่งก็มี 37 ครับ เนี่ยครับปัญหาเวลาที่เฮาครับมีหลายสูตร เฮาบ่รู้ว่าสูตรใดเข้า สูตรใดหลุดครับ แต่จับลงกลุ่มต้องบอกตรงๆ เลยว่ามื้อเช้านี่หลุดเบิดทั้ง 3 ตัวครับพี่น้องครับ เพราะว่าลองหนีสูตรเบิ่งครับ ลองหนีสูตรเบิ่งครับ เสียใจอยู่ เสียดายนำพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นตามครับเนาะ ในกลุ่มจะเป็นกลุ่ม VIP ครับ เพิ่นตามอยู่แล้วครับ ซึ่งแนวทางบ่าวแหลม 3 ตัวนี้ถือว่าเดินดีครับ ทุกเช้าเลยครับผม ครับ ครับ สำหรับเนาะครับเนาะ ครับ กลับมาลาวพัฒนาเฮาครับ ในมื้อนี้ครับพี่น้องครับ 13 มกราคม 2568 ครับพี่น้อง คันบ่าวแหลมเว้าผิด 67 ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เว้ามาปีหนึ่งแล้วครับผม ครับ ก็เลยเกิดความคุ้นชินเนาะครับเนาะ ครับ ที่จะเว้าครับผม ครับ 67 อยู่เรื่อยๆ หรือว่าแม้กระทั่งเขียนครับผม วันที่หรือปี ค.ศ. หรือ พ.ศ. นี่ผิดครับพี่น้อง ครับ เพิ่งเริ่มเดือนแรกครับ บ่ทันลึงครับพี่น้องกับ 68 ครับ พี่น้อง ระมัดระวังเด้อครับผม ครับ เป็นตัวที่บ่าวแหลมจะให้ฟัน เลขบ่าวแหลมครับ ชุดเต็มฟัน 6 อ่ะ พี่น้องฟังดีๆ เด้อครับ ชุดเต็มฟัน 6 ครับ ชุดนี้ตัวเดียวแขนๆ พี่น้อง เลขวิ่ง เอาจังใดดี <laughs> เต็มจอครับ 8 ครับพี่น้อง ครับ งวดนี้ฟัน 8 ครับผม ครับ งวดนี้ฟัน 8 งวดที่ผ่านมาฟัน 3 ชนกันเลยพี่น้องครับ ชนกันเนาะครับเนาะ กับเลขหลักของบ่าวแหลม ชุดหลักอยู่แล้วครับ กะ 3 กะมาบนล่างกันเลยครับ วิ่งนี่ยิ่งมาเยอะครับ ครับ สำหรับครับผม ครับ ตัวเลขนะครับเนาะ พี่น้องก็ได้ยินกันแล้วครับ ฟัน 8 มารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง FC ของบ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะว่า ครับ สำหรับตัวเลขครับผมของบ่าวแหลมครับ เลข 8 จะเดินต่อหรือเปล่า ถ้าเดินต่อ พี่น้อง FC สายวิ่งรูดครับ เลขเพียงตัวเดียว เลขวิ่งห้ามพลาดกันเลยเนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าเลขวิ่งนี่เป็นโอกาสครับผม เป็นโอกาสครับของนักคำนวณ เป็นโอกาสของผู้ติดตามครับ รับชมตัวเลขแนวทาง บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ รวมถึงหวยหุ้นครับพี่น้อง ครับ ซึ่งหวยหุ้นครับผม ส่วนตัวบ่าวแหลมครับ ลงอยู่เบิดมื้อเลยพี่น้องครับ ในห้อง VIP ครับ พี่น้อง FC ที่เข้ามาครับผม จะมาเบิ่งเฉพาะเนาะครับเนาะ หวยลาวแล้วก็หวยไทยครับผม ครับ บ่าวแหลมจะย้ำให้พี่น้อง FC ครับผม ทุกคนเลยครับผม ครับ ปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าจะเป็นการรบกวนครับผม พี่น้องผู้ที่บ่มักหวยหุ้นเลยครับ แต่ว่าเฮาเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งพอเป็นกระแสเนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมว่าครับ คำว่าโอกาสนี่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นหวยหุ้น ฮานอย หวยหยังก็ตามเนาะพี่น้อง ถ้ามันเข้าดีครับ เดินดี เข้าบ่อย สถิติเพิ่นมาดี พี่น้องต้องระมัดระวังครับ นั่นคือโอกาสเนาะครับเนาะ ครับ เป็นโอกาสของเฮา ครับ สำหรับครับผมพี่น้องที่เข้ามาครับ ต้องการที่จะแอดไลน์เข้ามาหาบ่าวแหลมครับผม ครับ ID ไลน์ครับผมของบ่าวแหลมเด้อพี่น้องครับ 081 108 6248 ย้ำอีกพี่น้อง 081 108 6248 ครับผม ครับ สำหรับ ID ไลน์ครับผม พี่น้อง FC หลายท่านครับ ทุกมื้อเลยครับ จะมีสายเข้าหาบ่าวแหลมว่า บ่มีบอกว่าค้นแล้วเบอร์นี้บ่เจอ อย่าไปค้นหาเบอร์โทรเด้อพี่น้อง ให้ติ๊กคำว่า ID Line ครับผม ครับ พี่น้องก็จะหาเจอครับผม ครับ ไลน์บ่าวแหลมจะขึ้นทันทีครับ แอดเข้ามาครับผม สำหรับครับผม ครับ กลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ กะลองพิจารณากันเบิ่ง เข้ามาแล้วครับ จะเข้าหรือบ่เข้าขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC จะออกกะขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC ครับ อยู่ในกลุ่มบ่าวแหลมบ่ได้บังคับ กฎระเบียบอีหยังเฮาก็บ่ได้มีเยอะแยะมากมาย โดยส่วนตัวบ่าวแหลมบ่อยากจะคัดพี่น้อง FC ที่อยู่ในกลุ่มออกเนาะครับเนาะ ครับ หนักหนาสาหัสอีหลีครับ บ่ให้เกียรติกันครับ หลายท่านครับผม เข้ามาแล้วคาดหวังเนาะครับเนาะ หวยหุ้นต้องเข้าทุกตัว เป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้อง มีมื้อเข้ามื้อหลุดครับผม มันเป็นสถิติครับผม ครับ คำว่าหวยเป็นสถิติ ดังนั้นครับผม ครับ ให้เฮาเบิ่งไปก่อนครับ เบิ่งสถิติของเพิ่นแต่ละมื้อ เพราะแต่ละมื้อจะบ่คือกันครับ สำหรับนักคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ โดยส่วนตัวครับผม ครับ ที่เฮ็ดมาครับ ถือว่าครับ โอกาสดี ไผอยู่กับบ่าวแหลมครับ เข้าตัวฟันเลยจังซี้ครับพี่น้อง เข้าตัวกันเลยจังซี้ครับผม ซึ่งในกลุ่มจะวางเพียงสองคู่ครับ ให้หวยเพียงสองคู่นี่ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับ ตัวเลขมีเป็นร้อยๆ คู่ครับ บ่าวแหลมฟันให้เลขวิ่งตัวเดียว จับคู่สองคู่ ดังนั้นครับผม ครับ ฝากถึงพี่น้อง FC นะครับเนาะ ผู้ต้องการเสี่ยงโชคครับผม ครับ เป็นโอกาสอันดีครับผมของท่านแล้วครับ อย่าลืมครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้อากาศเย็นครับ พี่น้อง FC ก็อย่าลืมครับผม ดูแลตัวเองดีๆ ครับ อากาศเย็นอากาศหนาวนะครับเนาะ ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นอยู่ตลอดครับพี่น้อง โอกาสที่จะเป็นหวัด เป็นไข้เป็นไอกะบ่มีครับผม แต่ถ้าครับเฮาไปตากลมเนาะครับเนาะ เป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับผม ครับ สำหรับครับผม ก่อนจากกันย้ำอีกทีหนึ่งครับ งวดนี้ครับพี่น้อง เลขวิ่งตัวเดียวบ่าวแหลมฟันให้เลข 8 ครับพี่น้อง ครับ ฟันให้เลข 8 นะครับเนาะ ครับ ดังนั้นครับผม ลองไปลุ้นกันเบิ่ง รอลุ้นกันครับผม 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ มื้อนี้รู้ผลกันนะครับเนาะ ครับ กับหวยลาวพัฒนาครับผม ครับ วันจันทร์ครับพี่น้อง ที่ 13 มกราคม 2568 ครับผม ถ้ามาตัวนี้ก็อย่าให้พลาดเด้อพี่น้องครับ อย่าให้พลาดครับ เพราะมันเป็นโอกาสครับพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ครับ คลิปตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมครับผม สำหรับส่วนตัวบ่าวแหลมครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ถ้าหวยเลขวิ่งครับ ตัวเดียวเป็นยังไง มารอกดติดตามไว้ครับผม ไว้ตามต่อกับบ่าวแหลมพารวยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขครับ สมหวังสมปรารถนานะครับเนาะ กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับผม ครับ บ่าวแหลมพารวยขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม